สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube อยู่กับผมนะครับหนุ่มเอ็ม วันนี้มี ของมาส่งถึงบ้าน เป็นอะไรไม่รู้นะ น่าจะเป็นเสื้อนะครับ ผมเดานะเนี่ยชื่อคนส่ง ผู้ส่งเนี่ยตัวเล็กผมมองไม่เห็นสายตาไม่ค่อยดี เดี๋ยว เรามาดูกันนะว่ามันคืออะไร เดี๋ยวผมจะแกะก่อน ขอบคุณผู้ส่งด้วยนะ น่าจะเป็นสาวดา เพราะว่าถามขอชื่อที่อยู่ผมอยู่ นะ น่าจะเป็นสาวดา หรือชื่อช่องเขาที่เขาใช้อยู่ที่ผมจำได้นะ ตัวร้าย สายโสดปะ ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยดาด้วยนะ ขอบคุณสาวดานะ ที่ส่งของมาให้ผม แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันคืออะไร เดี๋ยวผมแกะแป๊บนึงนะ ผมฉีกแล้ว มาดูกันคืออะไร นะ ป๊าด นะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อยู่ในถุง สองตัว สองตัวหรือกี่ตัวเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนนะ หนึ่งตัว โอ้ สามตัวแน่ โอ้ย ขอบใจดานะ ป๊าด เสื้อทั้งสามตัว โอ้ย ดูดิ สามตัวนะพี่น้อง สีขาวสวยอะ เดี๋ยวผมเอาให้ดูทีละตัวแล้วกัน เอา สามตัวเสื้อดาส่งมาให้ ขอบคุณดานะ โอ้ เสื้อเชิ้ต โอ้ ใส่สบายเลยอะ เสื้อเชิ้ตแบบเนี้ย โอ้ บางเลย ดีฮะ ดีนะเนี่ย ใส่สบายเลยอะ ดา สวยมาก ถูกใจอะ ขอบใจดานะ โอ้ย ส่งมาให้ตัวเดียวก็ดีใจแย่แล้ว ที่ส่งมาให้ต้อง3ตัว ขอบคุณ ดาจริงๆ ที่มีน้ำใจให้กับพี่นะ ขอบคุณมากๆ นี่ตัวแรก เสื้อเชิ้ต บาง น่าจะใส่สบายอะ บางดีอะ สวยอะดา ถูกใจ ถูกใจ ถูกใจจริงๆ ไม่ได้ชมนะ มาดูตัวที่2 นี่ก็เสื้อเชิ้ตเหมือนกัน แป๊บนะ นี่ ผมกำลัง คลี่ให้ดู น่าจะเชิ้ต อันนี้ สวยอะ ถูกใจ อันเนี้ย อันนี้ สวยอยู่นะ ใส่ถุงมามันก็จะยับนิดหน่อย เป็นลาย ไผ่ <laughs> ลายไผ่ นี่ตัวที่2ขอบคุณ ดามากๆ นี่ตัวที่2 สวยอยู่นะ อาจจะไม่นิ่งนะ เพราะผม ไม่ได้นั่งถ่ายไม่ได้ นั่งไม่อยู่ ผมก็เลยต้องนอน อาจจะเห็นชัดบ้างไม่ชัดบ้าง ก็ต้องขออภัย ผมก็จะพยายามถ่ายให้ดูนะ สวยนะ สวยถูกใจ ตัวที่2เก็บก่อนแล้วเรามาดูตัวที่3กัน นี่ตัวที่3ก็สวยนะ เป็นผ้าแบบว่าน่าจะไม่ร้อนอะ ผ้าเนี่ย สวยอะ โอ้ ตัวนี้ก็สวยอะ สวยมาก นี่แหละ เสื้อเชิ้ตอะผมชอบใส่ เพราะว่าเวลาถอดมันถอดสบาย เพราะมันแกะกระดุมเอาไง มีกระเป๋าด้วยนะ เนี่ย 3ตัว สวยงามตามท้องเรื่อง สวยอะ ถูกใจ3ตัวเลย ถูกใจทั้ง3ตัวเลยดา ก็ ขอให้ดามีสุขภาพที่แข็งแรงนะ ร่ำรวยเงินทอง คิดอะไรก็ขอให้สมหวังดังใจปรารถนาละกัน ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่ ก็ขอให้ประสบแต่ความสำเร็จ ขอให้เป็นที่รักของเพื่อนๆแล้วกัน ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะ ยังอุตส่าห์ส่งเสื้อมาให้พี่ตั้ง3ตัว สวยถูกใจมากๆ ไม่รู้จะพูดอะไร ก็มันถูกใจอะนะ <laughs> ถูกใจจริงๆผมถูกใจนะ สวย ตัวที่3อันนี้ตัวที่2นะ ปั๊บ ตัวที่2สวยอะ มา ก็จะประมาณนี้ สวยมาก นี่ตัวแรกที่แกะดู เดี๋ยวใส่เลยเย็นเนี้ย เดี๋ยวเย็นนี้ใส่เลยไม่ต้องซักอะ ตัวเนี้ย ใส่โชว์เลย ใส่โชว์ออก stream เลยมั้ย stream ดีไหม <laughs> สวยสวยสวยถูกใจ 3ตัวนะ เสื้อ 3ตัว ขอบคุณสาวดา ถ้าผมจำชื่อช่องไม่ผิดก็น่าจะเป็นตัวร้ายสายโสดอะนะ ขอบคุณมากๆที่ส่งเสื้อมาให้ผม ขอบคุณน้ำใจที่มีให้กัน ผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงนะ ผมก็มีแต่คำขอบคุณให้ ขอบคุณจริงๆ 3ตัวนี้ก็หลายร้อยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ขอบคุณสาวดาด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจเข้ามาคอมเมนต์ให้ผมตลอด ผมขอจบคลิปไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณสาวดามากๆ บ๊ายบายครับ